สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเมียอินวันนี้เมียอินจะมาท่องบทอะไรครับ
หลี่วิน
หลี่วินต้าถงเพียนใช่ไหมครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเชิญครับ
หลี่วินต้าถงเพียน 大道之行也，天下为公，选贤与能，将信修复，不言不独，亲其亲，不独子其子，死老有所终，壮有所用，幼有所长，鳏寡孤独废疾者，皆有所养，男有分，女有归，好恶习气于地也，不必想于己，不必为己。是故无必而不听，道却论节而不作，故为护而不避，是谓大同。
จบแล้วใช่ไหมคะ โอเคหลี่วินต้าถงเพียนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย วันนี้ไปโรงเรียนหรือยัง
ไป
อ๋อ กินโจ๊กอยู่ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวใครไปส่ง
แม่
แม่ไปส่งนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน <laughs> สวัสดีครับ